สวัสดีครับเพื่อนๆนักสะสมที่เคารพรักทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Siam Channel นะครับช่องนี้มีแต่เพื่อนครับเพื่อนๆนักสะสมครับคลิปนี้นะครับผมจะพามาดูนะครับข้อมูลการรับซื้อนะครับวันนี้ผมซื้อมาจากนะครับเพื่อนๆของเรานะครับจากคุณนะครับ อขออนุญาตนะครับพี่สมพร อาสายุทธนะครับนี่ฮะในส่วนของการรับซื้อของเราก็ซื้อกันง่ายๆนะครับแต่ว่าก็ขายได้จริงนะครับวันนี้ก็จ่ายเงินไปเรียบร้อยนะครับถึงอาจจะได้ราคาที่ไม่แพงมากนะแต่ก็นะครับหลายคนเนี่ยเงินพันกว่าบาทผมก็ยังเชื่อว่านะครับพอที่จะทุเลาในชีวิตประจำวันได้นะครับเก็บเหรียญขายให้ Siam Channel ได้ตังค์แน่นอนนะครับเรามาดูนะครับในส่วนของข้อมูลที่ผมรับซื้อจากคุณพี่เขาเหรียญก็ไม่มากมายนะครับเพื่อนๆครับถ้าเกิดว่าใครที่นะครับมีเหรียญที่เป็นนะครับเหรียญสิบบาทก็ดูก่อนใช้กันแล้วกันเหรียญสิบบาทนี้นะครับถ้าเกิดว่าท่านนำไปใช้ในตลาดนักตลาดของนะฮะทั่วไปเนี่ยนะครับในพ่อค้าประชาชนไปซื้อของอะไรต่างๆเนี่ย ก็จะมีมูลค่าที่เขาตีราคาให้ก็นะครับสิบบาทเท่านั้นเองแต่ถ้าวันนี้นะครับใครที่เจอเหรียญนี้นะครับพศนี้นะครับมาขายให้เราก็จะมีราคามากกว่าหน้าเหรียญนะครับยืนยันว่าเราซื้อตั้งแต่ราคาหกสิบบาทไปจนถึง หนึ่งพัน บาทนะครับขึ้นอยู่ว่าเหรียญของคุณจะมีความสวยแต่อย่างไรนะครับแบบไหนอย่างไรนะครับยิ่งสวยมากราคายิ่งสูงมากนะครับเป็นเหรียญสิบบาทปีพศอะไรครับวันนี้ผมรับมาสองเหรียญนะครับสองเหรียญนะ นะครับนี่ฮะจากคุณพี่นะครับพี่สมพรอาสายุทธนี่นะครับชื่อเขานะครับอ่าเนี่ยให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับว่าเราได้ซื้อจริงนะครับเราได้ซื้อจริงๆนะเนี่ยฮะขออนุญาตนะฮะให้ดู นะครับพี่สมพรนะครับเนี่ยเลขบัญชีนะครับอ่าผมโอนตังให้เรียบร้อยนะนะครับเหรียญสิบบาทที่ผมรับซื้อนะครับเพื่อนๆครับถ้าเกิดว่าใครมีนะครับก็เอามาขายได้เลย นะครับเป็นปีอะไรครับนี่ฮะ ปีสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ดนะครับเนี่ยสภาพเก่าๆแบบนี้บุบๆอย่างเงี้ยนะฮะ เก่าๆผ่านงานใช้เนี่ยผมประเมินราคาให้เขาหกสิบบาทเลยนะครับนี่นะครับเนี่ยฮะผมประเมินไป นะฮะราคาประเมินผมประเมินให้ไปเนี่ยนะครับก็ นะสองเหรียญหกสิบบาทเห็นไหมครับอย่างนี้ก็ได้ละหกสิบบาทแล้วแล้วถ้าสมมติว่าเพื่อนๆมีเหรียญห้าแบบนี้เข้ามาด้วย เหรียญห้าบาทนี้นะครับเป็นเหรียญห้าบาทเหรียญห้าบาทนี่นะครับผมต้องบอกว่ามีจำนวนการผลิตจำนวนมากนะครับแต่หลายคนเนี่ย อาจจะไม่รู้ข้อมูลนะครับว่าเหรียญอะไรที่ขายได้ เหรียญห้าบาทรุ่นเก่าแบบนี้นะครับ Siam Channel จะให้ข้อมูลกับเพื่อนๆนักสะสมนะครับ ใครพบเจอนำมาขายให้ผมได้เลยผมประเมินราคาให้นะครับอย่างเหรียญนี้ผมซื้อมาเท่าไหร่นะขออนุญาตนิดนึงนะฮะ ซื้อมาในราคาสี่ร้อยบาทนะครับเหรียญนี้เป็นปีอะไรครับเพื่อนๆครับสี่ร้อยบาทนะครับดูก่อนใช้ครับ เนี่ยฮะ เป็นปีสองพันห้าร้อยสี่สิบหกนะครับดูง่ายๆแบบนี้เลยขายได้เลยนะ นะครับปีสี่หกเนี่ยผมซื้อตั้งแต่ราคานะครับสามร้อยไปจนถึง หนึ่งพันห้าร้อย บาทขึ้นอยู่กับบล็อกของเหรียญนะครับแล้วก็ความสวยงามของเหรียญปีสี่หกนะครับถ้าใครมีปีสี่หกเนี่ยนะครับติดต่อมาขายให้ผมได้เลยผมซื้อแน่นอนนะครับมีมากรวยมากเก็บมากรวยมากนะครับเพื่อนๆปีสี่หกนี่นะครับถ้าใหม่ๆมาเนี่ยนะฮะหรือว่าเป็นบล็อกแผงเนี่ยนะครับต้องบอกว่า หนึ่งพันห้าร้อย ถึง สองพัน ต่อเหรียญเลยนะครับนะครับนี่มันเก่านิดนึงนะครับผ่านงานใช้ก็ประเมินกันไปประมาณสี่ร้อยเหรียญเพราะว่าเนี่ยมีขอบเฟืองเนี่ยมีรอยนะฮะเห็นไหมฮะรอยใช้เนี่ยนะครับผ่านใช้มาเนี่ยก็มีขอบเฟืองเสียหายนิดนึง นะครับแต่ก็ไม่เป็นไรก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะครับผมซื้อทุกสภาพนะฮะเหรียญปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก แล้วก็ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ นะครับถ้าใครมีห้าบาทเอามาขายได้ต่อไปนะครับเป็นเหรียญง่ายๆนะฮะที่พี่เขาเอามาขายให้ผมนะครับนะฮะอยู่ในชุดเดียวกันนะครับนี่เหรียญแบบนี้นะครับเขาเอามาขายเหรียญแบบนี้ผมก็รับซื้อนะครับเนี่ยฮะ สภาพมันไม่ค่อยดีอ่ะนะครับเนี่ยบางบางคนเขาไม่เก็บสะสมละนะครับก็เอามาขายให้ผมได้เนี่ย นะครับเนี่ยสภาพไม่ค่อยดีนะครับพี่เขาส่งมาผมก็ประเมินราคาให้นะครับเห็นไหมครับเนี่ยฮะผมก็ประเมินราคาให้นะครับผมก็ซื้ออยู่ที่เป็นเหรียญนะครับเรียกว่าเหรียญ ครุฑห้าบาทรุ่นเก่าอย่างเงี้ยนะครับก็เก็บมาขายได้นะเพื่อนๆนะถ้าใครไม่ได้ใช้แล้วเนี่ยนะฮะอยากจะขายให้เราเนี่ยเดี๋ยวดูคลิปให้จบนะครับผมจะขึ้นช่องทางติดต่อให้นะครับ นี่ฮะ นะครับในส่วนของครุฑห้าบาทแบบนี้เมื่อก่อนเนี่ยนะครับเมื่อตอนเด็กๆเนี่ยโอ้ต้องบอกว่าผมเนี่ยใช้เยอะเลยนะครับบางคนคนอีสานเนี่ยก็ไปเล่นหยอดหลุมกันนะครับอ่าบางคนก็บอกว่ากิกเส้น <laughs> ไปเล่นกิกเส้นนะฮะอะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็จะมีรอยบุบรอยอะไรอย่างเงี้ยนะครับเข้ามาก็โอเคไม่เป็นไรนะครับอ่าพอพอดูได้นะครับพอดูได้หน่อย ก็ส่งมาขายได้นะครับก็ประเมินราคาให้นะครับก็ต้องบอกว่าชุดนี้เนี่ยนะครับก็ซื้อมาพันกว่าบาทเลยนะครับถึงจะเป็นเหรียญเก่าๆแบบนี้นะนะครับเนี่ยฮะ นะครับก็เอามาขายได้นะครับเพื่อนๆนะครับยินดีรับซื้อและเหรียญบาทเหรียญบาทเหรียญบาทนะครับเนี่ยเหรียญบาทอย่างนี้ก็ขายได้เหรียญบาทอะไรเดี๋ยวผมแกะให้ดูนะครับขออนุญาตแกะนะ ดูให้ดีครับเหรียญบาทแบบแบบนี้ต้องบอกว่าผลิตเนี่ยโอ้โหมากมายเลย นะฮะตามข้อมูลนะฮะการผลิตนี่นะครับสูงถึงแปดร้อยแปดสิบสามล้านนะครับอ่า หกหมื่น เศษๆนะครับประมาณนี้นะครับเหรียญแบบนี้ครับเหรียญแบบนี้ ไม่จำเป็นต้องมีอะไรพิเศษนะเพื่อนนะไม่ต้องมีอะไรพิเศษไม่ต้องตรงยอยักษ์ไม่ต้องหัวตรงหัวกลับผมไม่ซีเรียสนะครับผมซีเรียสแค่ว่าขอให้มีสภาพพอดูได้หน่อยถ้าเป็นสภาพใหม่ๆนะครับเหรียญรุ่นนี้นะครับผมประเมินราคานะครับก็ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ บาทต่อเหรียญได้นะถ้าไม่ผ่านงานใช้นะครับถ้าถ้าใครมีแบบนี้นะ นี่นะครับเป็นตราแผ่นดินแบบนี้ปี สองพันห้าร้อยห้า แบบนี้นะครับก็นำมาขายได้นะครับเพราะนั้นนะครับเพื่อนๆครับถ้ามีรุ่นนี้เนี่ยผมแนะนำว่าเพื่อนๆควรที่จะมีเยอะ นะครับมีเยอะๆหน่อยสักร้อยสองร้อยสามร้อยหรือว่าพันเหรียญอะไรอย่างเงี้ยสองพันเหรียญอะไรอย่างเงี้ยนะครับค่อยเอามาขายเพราะว่าเหรียญรุ่นนี้หลายคนนะครับไม่เข้าใจนะครับว่าหายากไหมต้องบอกว่าหาไม่ยากเลย นะครับตามท้องตลาดนักสะสมนี่มีเพียบเลยนะครับเหรียญอ่าหนึ่งบาทปีสองพันห้าร้อยห้าเนี่ยนะฮะมีเพียบเลยและราคาไม่แพงด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเพื่อนๆนะครับถ้ามีรุ่นนี้ก็ต้องมีเยอะๆหน่อยนะครับแต่เราเราเน้นไปที่นะครับเราเน้นไปที่นะฮะ นี่ฮะเราเน้นไปที่นี่นะฮะ เหรียญสิบบาทปีสี่หนึ่งเราเน้นไปที่นี่นะครับแล้วก็นะครับเหรียญห้าบาทปีสี่หกนี่นะครับเราเน้นไปที่นี่นะฮะถ้าเกิดว่าใครมีนะครับแบบนี้ถ้ามีประมาณร้อยสองร้อยเหรียญในมือนี่ก็โหรับเงินเป็นหลายหมื่น นะครับถ้าเกิดว่ามีจริงนะครับแบบนี้นะนะครับดูแค่พศพอครับไม่ต้องดูอะไรมากนะครับแบบนี้นะครับใครเชื่อ Siam Channel ก็จะขายได้นะนะครับใครไม่เชื่อก็ขายไม่ได้นั่นเองเพราะนั้นขอแนะนำเพื่อนๆนิดนึงนะครับถ้าอยากเป็นผู้โชคดีนะครับรับเงินหมื่นเงินพันต่างๆไปใช้จ่ายในชีวิตประจำวันเนี่ยขอแนะนำเพื่อนๆนักสะสมนะครับใครที่เพิ่งเข้ามาดู Siam Channel ครั้งแรกยังไม่ได้กดติดตามช่องให้กดติดตามช่องนะครับแล้วก็ขอแนะนำให้คุณตั้งใจฟังรายละเอียดของเหรียญนะครับแล้วคุณจะโชคดีนะครับได้เงินไปใช้เหมือนกับพี่สมพร อาสายุทธอย่างนี้นะครับพี่สมพรนะครับไปรับเงินได้เลยนะพี่นะไปรับเงินได้เลยนะครับเนี่ย เวลาผมซื้อผมขายเนี่ยผมจะประเมินราคาให้เรียบร้อยพี่เขาก็เขียนตามที่ผมประเมินมาเลยเห็นไหมครับผมจะประเมินไปในภาพเลยนะครับเนี่ยฮะ ผมจะประเมินราคาไปให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็นะครับพี่เขาก็เขียนรายละเอียดในการรับซื้อมาแค่นี้นะครับมาถึงเราทีมงานของเราก็โอนตังทันทีณที่เจอของแล้วก็นะครับได้รับของท่านก็ตรวจสอบของก็โอนเงินให้เลย ใครมีเหรียญเก่าๆแบงก์เก่าๆนะครับที่ไม่ใช้แล้วไม่อยากเก็บสะสม ต้องการเปลี่ยนเป็นเงินสดติดต่อที่นี่ครับ นี่คือช่องทางติดต่อ Siam Channel นะครับมีด้วยกันทั้งหมดทั้งสี่ช่องทางเลยนะครับมี คิว อาร์ Code ให้มี ไอ ดี ให้พร้อมนะครับ ไลน์ แอดสองไลน์ล่างนั้นอย่าลืมใส่แอดด้านหน้านะครับตัว S ม้วนหางอย่าอย่าลืมพิมพ์เข้าไปก่อนแล้วตามด้วยตัวแรกและตัวหนังสือนะครับท่านจะติดต่อเราได้นะครับถ้าของเพื่อนๆมีราคา Siam Channel ประเมินราคากลับทันทีหน้าที่อ่านข้อความนะครับแต่ถ้ายังไม่อ่านใจเย็นๆนิดนึงนะครับเพื่อนๆแต่ถ้าส่งสองสามวันยังไม่ได้อ่านนั้นส่งซ้ำอีกทีหนึ่งไลน์อาจจะเด้งออกมานั่นเองครับขอบคุณทุกท่านที่เกียรติติดตามรับชมช่อง Siam Channel นะครับถ้าเกิดว่าใครต้องการสมัครสมาชิกสมัครสมาชิกได้หน้าช่องนะครับสิทธิพิเศษมากมายเมื่อเป็นสมาชิกจะซื้อผมก็นะครับ ยินดีที่จะแบ่งปันแต่ถ้าท่านต้องการขายผมรับแบบไม่อั้นครับขอขอบคุณทุกท่านครับที่เกียรติติดตามรับชม Siam Channel ครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนนะครับกลับมาพบเจอกันได้ใหม่ในคลิปหน้าขอขอบคุณและสวัสดีครับ